การนั่งสมาธิฝึกจิต ทำความสงบ ความตั้งมั่นของจิตนี้ ในปกติ ความตั้งมั่นของจิตมันมีน้อย มันว่าจิตยังไม่แข็งแรง จิตไม่แข็งแรงมันจิตที่ ตอนเป็นเด็กก็ อย่างที่เกิดใหม่ๆก็ขา แขนยังไม่แข็งแรง เกิดขึ้นมาแล้วหลายๆเดือนก็เริ่มจะ ยังคลานได้ ซึ่งเขาก็จะรู้สึกเองนะ ว่าคลานแบบไหนบางคนก็คลานไปข้างหน้า บางคนก็ คลานไปด้านหลังก็มี เขาก็จะรู้สึกเองว่ามันแข็งแรงแล้วก็เริ่มจะเคลื่อนไหวได้ เมื่อการเคลื่อนไหวเกิดขึ้น พวกเซลล์มันก็สร้างเร็วขึ้น ความเจริญของเด็ก มันก็เติบโตขึ้นได้เร็ว <coughs> เป็นวัยเจริญ คราวนี้จิตนี้เนี่ยถ้าเราไม่ฝึก ไม่ฝึกหัด จิตก็ยังไม่แข็งแรง ก็ยังวิ่งไปตามอารมณ์ทั้งหลาย อารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความยินดี จิตก็จะยินดีด้วย อารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความยินร้าย จิตก็จะยินร้ายด้วย เราจะต้องมาฝึกจิตขึ้นก่อน ซึ่งฆราวาส ก็มีเวลาเท่ากันแต่เรามีการงาน ประกอบอาชีพนะเราก็ จะรู้สึกว่าเวลาเราน้อย แต่เรื่องเสียงแรมนะ แต่ถ้าเราตั้งใจ ในการฝึก ของเราอย่างสม่ำเสมอคือ มองเห็นว่าเรายังจะเอาจิตเนี่ยเป็นที่พึ่งของเราไม่ได้ เราก็ต้องฝึก ให้จิตมีสติมีสมาธิมีความรู้ขึ้นมา อันนี้สำคัญเพราะใน หลักสูตรก็บอกว่าถ้าเราเจริญในสติปัฏฐาน นะเจ็ดปี อย่างมากเราต้อง มีคุณธรรมและจิตเราต้องเข้าใจในธรรมะ อันนี้หมายความว่า จิตมีความตั้งมั่นได้ดีพอสมควร นึกว่าถ้าเจ็ดเดือนอย่างนี้ ก็แสดงว่าในช่วงนี้ กำลังของสติสมาธิเราทรงตัวแล้ว อยู่สักระดับอุปจารสมาธิ เมื่อเราพิจารณา ในสรรพสิ่งข้างนอกก็จะเห็นความไม่เที่ยง เมื่อพิจารณาเข้ามาด้านใน กายนี้จิตนี้เห็นความไม่เที่ยงของความรู้สึกทั้งหลาย เราจะเห็นธรรมไม่นานไม่เกินหกเดือนเจ็ดเดือน แต่ถ้าเราเป็นประเภทที่ว่ารู้เร็วนี่ นะเจ็ดวันก็สามารถรู้ได้ นี่อยู่ที่กำลังวาสนาบารมี แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเต็มเมื่อไหร่มันเราว่ายน้ำ อยู่ในทะเลยังอยู่ในความมืดอยู่ พยายามว่ายเข้าหาฝั่งพอกำหนดทิศทางได้ว่าฝั่งอยู่ตรงนี้ แต่มันยังมืดอยู่อาจจะใกล้ๆที่จะถึงฝั่งแล้วก็ได้ แต่เราก็ไม่รู้นะ แต่ถ้ามีคนมาพยากรณ์เราว่าเราต้องได้แน่นอนอย่างนี้ อย่างหนึ่งก็ตั้งใจทำเต็มที่ เหมือนพระอานนทเถระ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกว่าอีกสามเดือนเนี่ย พระอานนท์จะสำเร็จ เป็นพระอรหันต์ เพราะพระอานนท์นี้ท่านมีความรักพระ ผู้มีพระภาคเจ้ามาก รักมาก เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากไปพระองค์พระอานนท์ร้องไห้ นะ ถึงพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว ท่านเห็นบริขารของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เห็นกุฏิท่านก็ทำใจไม่ได้ มีความรักมาก ท่านก็เลยต้องไปเปก วิเวกภาวนา ปฏิบัติเอาจริงเอาจัง นั่นปฏิบัติอย่างไรก็ยังไม่สำเร็จ ทำความเพียรเต็มที่ ในที่สุดท่านก็ ล้มตัวลงนอน ศีรษะยังไม่ถึงหมอน จะนอนก็ไม่ใช่จะนั่งก็ไม่ใช่ ยืนก็ไม่ใช่แน่นอนนะ ก็สำเร็จเลยคือปล่อยวาง นี่บารมีท่านเต็มตรงนั้น นี่ขนาดทราบว่าอีกสามเดือนจะต้องสำเร็จ ท่านก็แน่ใจ เป็นล้านเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ต้องสำเร็จ แต่คืนสุดท้ายก็ทำเพียรเต็มที่ก็ยังไม่ได้ นี่ยังไม่ถึงเวลา ในเบื้องต้นเราก็ต้องบ่มบารมีซะก่อน เรามีโอกาสทำทานได้เราก็ทำ รักษาศีลเราก็รักษาศีลไว้อันนี้เป็น คุณสมบัติที่สูงสุดแล้ว ของจิต คือพื้นฐานที่จะพัฒนา ไปสู่ในเรื่องของสติสมาธิ อันนี้มันก็อยู่ในหลักการปฏิบัติ ที่จะรู้ธรรมเห็นธรรมนั่น เมื่อเราดำเนินไปอย่างนี้จิตเราจะดีขึ้นตามระดับ จากจิตที่เป็น ธรรมดาธรรมดาก็จะเป็นจิตที่สูงขึ้น เราได้ฟังธรรมะ เราก็อิ่มใจ เราได้สร้างความดี อิ่มใจเราคิดเราจะสร้างความดี อิ่มใจขึ้นมาอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันว่าการทำบุญการภาวนาการฟังธรรมของเรานั้นมันก็เข้าขั้นที่จะเป็นเทวะ เป็นเทวดาเทพธิดา ก็ขึ้นกับใจ ก็จิตใจ ผ่องใส อิ่มเอิบในกระแสธรรม เหมือนคนฟังเพลงก็เพลิดเพลินไปในเสียงเพลงนั้นน่ะ ดูหนังดูดนตรีต่างๆแต่ว่ามันเป็นไม่ใช่ความอิ่ม ในเรื่องของธรรมะ อิ่มของธรรมะเนี่ยมันอิ่มลึกๆซึ้งมัน ใจมันสดชื่นจริงๆเลยนี่สำหรับ เทวะเทวดาก็เป็นอย่างนั้นนะ เขาก็หาสิ่งที่เป็นทิพย์ อารมณ์ที่เป็นทิพย์ขึ้นมาว่ากระแสธรรมจะเป็นกระแส แห่งความเป็นทิพย์ขึ้น ที่จะขัดเกลาจิตให้เรามันผ่องใสขึ้น เมื่อพวกเราปรารภถึงความดี ในการครบรอบในวันเกิดของเราเนี่ย พวกเราก็จะ อนุโมทนาในวันเกิดของเราเองหรือเราทำบุญก็เพราะว่า เราเกิดขึ้นมานี่มันไม่ใช่ง่ายๆ ตามหลักพุทธศาสนาเราเกิดขึ้นมายากมาก ที่จะได้สังขารเป็นมนุษย์เนี่ย เมื่อได้สังขารเป็นมนุษย์นี่มันจะได้ฝึกจิตได้ ทำสมาธิให้ตั้งมั่นขึ้นมาได้ สัตว์เดรัจฉานทำไม่ได้ เพราะว่าสรีระ เดินไปตามขวางกับโลก ไม่ได้ตั้งฉาก เมื่อไม่ได้ตั้งฉากการทำสมาธิทำไม่ได้ที่จะรู้ธรรมเห็นธรรมนี่ไม่ได้ แต่ก็สร้างบารมีได้นะถ้า สัตว์ ที่เกิดมาเป็นผู้มีบารมี อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เกิดมาบางชาติพระองค์ก็มาเป็นสิงโต แต่ก็มีบารมีและก็มีความรู้ พระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนนั้นเข้า นิโรธสมาบัติพร้อมทั้ง สาวกห้าร้อยรูป พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์เป็นสิงโตนั้นก็ ไม่นอนเจ็ดวันเจ็ดคืนเหมือนกันนะ ทำได้ อืม ไม่ใช่ธรรมดา นี่การฝึกฝนอบรม การไม่นอน คือหนึ่งวันหนึ่งของพระก็เป็นปัจจัยเหมือนกันนะ ต่อไปมีกำลังสมาธิเจ็ดวันเจ็ดคืนก็จะทำได้ เป็นการสร้างบารมี แต่เราเป็นมนุษย์นี้ แปลว่าเป็นคนที่มีใจสูง ใจมีคุณธรรมนั่นเอง เห็นได้ว่าทุกวันนี้คนก็ มากขึ้น ล้นโลกไปแล้ว แย่งทรัพยากรธรรมชาติโลกมันก็เสื่อมอีกมันถึงวุ่นวาย คือมันเป็นคนซะมากกว่า คนก็คือมีความโลภความโกรธความหลงแล้วก็ไม่ได้ควบคุมเป็นปุถุชน เนี่ยอันตราย ยิ่งผู้นำประเทศมหาอำนาจเป็นปุถุชนนี่อันตรายมาก ยั่วยุกันไปมาเกิดสงครามล้างโลกได้ แต่ว่าเราก็ไปจัดการอะไรเขาไม่ได้อะ เราก็มาจัดการ พัฒนาจิตของเรานี่แหละให้มันดีขึ้นมา ให้จิตมันผ่องใสขึ้นมา เราทำได้ เมื่อโอกาสถึงครบรอบในวันเกิด เราก็มาเคารพในพระพุทธเจ้า เพราะการเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมันยากนักนะ ยากมาก เป็นสิ่งที่ยากมาก ถ้าพระพุทธเจ้าไม่มีพระธรรมก็ไม่มีนี่ อืม การเกิดขึ้นของสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นน่ะ เป็นเพื่อประโยชน์ต่อสัตว์โลกทั้งหลาย นั้นพวกเราที่มานับถือพระองค์เป็นสรณะที่พึ่งนี้ ก็แสดงว่าเราก็ต้องมีบุญบารมีมาแล้ว ถึงมาเคารพในความเป็นสัมมาสัมพุทธะ ที่ท่านจะชักจูงเราไปให้ สู่ความพ้นทุกข์ให้ได้ นี่เหมือนท่านเป็นเครือข่าย ที่มีพลังงาน หรือเครือข่ายเป็น อินเทอร์เน็ต ของความเป็นพุทธะส่งกระแสไปทั่วเลย นี่พระสงฆ์สาวกก็เหมือนกับเป็นผู้ที่รับ กระแส ธรรมะ ของท่านมาเต็มแล้วเนี่ย หลวงปู่มั่นหลวงปู่ชารับมาเต็มก็เผยแผ่ออกไป เรียกว่าพยายามจูนจิตใจของเราเข้ามาในกระแสธรรมไม่ได้ นะ บางครั้งเราก็ อาจจะว่าอินเทอร์เน็ตเรามันอ่อนไปก็จูนไม่ติด ใช่ไหม ยิ่งเป็นยุค ของเรามัน สองจี นี่ ไม่ทันสมัยแล้วมันเราต้องพัฒนาใช่ไหม โทรศัพท์ก็ต้องมี สามจี ขึ้นมาขึ้นก็ไม่ดีเราก็ต่อ พลังงานกับ ความเป็นพุทธะไม่ได้แล้ว นั่นก็ต้องพัฒนาขึ้นให้มันแรงขึ้น เชื่อมต่อกันมา ครูบาอาจารย์ก็พยายามเทศสอนเหมือนกับว่า เชื่อมต่อให้ใจเราเชื่อมต่อกับท่าน นะเราน้อมไปหาพุทธะ น้อมไปหาธรรมะ ไม่ใช่ว่า เราจะน้อมธรรมะมาหาเราเราต้องน้อมใจเราไปปฏิบัติตามธรรมะนั้น ถ้าเราน้อมใจปฏิบัติไปตามธรรมะท่านสอนยังไงเราปฏิบัติอย่างนั้น เท่ากับเราเชื่อมต่อทางจิตใจ มันทางโลกที่เราก็ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอย่างนี้แหละ นะเราก็จะมีความใช้งานได้ใจของเราก็จะเกิดความรู้ขึ้นมาได้ใจก็มีความบริสุทธิ์ขึ้นมาตามท่านได้ เพราะเราก็เห็นความเป็นจริงเรื่องความเกิด มาเกิดมาแล้วมันไม่ได้ทรงตัวทุกอย่างมันเสื่อม มันเสื่อมไป ตามระบบ ตามเหตุตามปัจจัย เสื่อมไปบางอย่างก็แก้ไขได้บางอย่างก็ แก้ไม่ได้ คราวนี้เมื่อแก้ไม่ได้ขึ้นมามันก็เป็นใจของเรานี่แหละ ก็ต้องพิจารณาถึงความจริง ยอมรับ ก็เป็นธรรมดา แต่ในบางครั้งถ้ามันหมดวิบากกรรมก็หายได้ก็มีเหมือนกันนะ มีเหมือนกัน ยันพระเถระท่านเล่าให้ฟัง ตาท่านบอดสองข้าง ท่านเห็นลางๆ ไปบิณฑบาตไก่ก็นำทางท่านไปบิณฑบาต ต่อมาตาที่มองไม่เคยเห็นก็เห็นกลับมาเหมือนเดิมอีก ก็มีเหมือนกันนะอันนี้เป็นเรื่อง ของบุญบารมีเหมือนกันนะ ก็ว่าไม่ได้ให้ได้ นั่นเป็นเรื่องของ เหตุของปัจจัย ของความดีเป็นอานิสงส์แห่งความดีที่พวกเราได้ทำกรรมดีที่ได้สร้าง เจตนาทั้งหลายที่เป็นบุญกุศลขอบารมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครอง ให้พวกเรามีสุขภาพแข็งแรง มีอายุยืนยาวด้วยความ พร้อมด้วยสติ สมาธิปัญญาทุกท่านทุกท่านเจริญพร